ถ่ายหนูข้างใน
เดินอ้อมไปนู้นดีกว่า จอย เดินย้อนไปทางนู้นเดี๋ยวมันข้ามฝั่งไม่ได้
หรือว่าจะเดินเลาะ
มันข้ามฝั่งไม่ได้
เดินได้แต่
เดินขอบใน มันข้ามฝั่งไม่ได้ เอาบอกว่าเดินทางนี้
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> สองสาม โอ้น้ำใสเลยครับ <coughs> อันนี้แมคโครปรับเป็นกระบวย ปากกว้างแล้วนะครับเพื่อจะเกลี่ยไล่เกลี่ยให้หมด <coughs> วันนี้เริ่มตั้งแต่ แมคโครเริ่มตั้งแต่กี่โมงนะตี 5เลยเหรอ
มันจะมืดหน่อย น้องออกไปหากาแฟกิน
คือ <coughs> คิวงานเขา แบบว่าเยอะครับก็เลยวันนี้จะเอาให้จบก็เลยเริ่มแต่ตี
ข้าว
5เลยครับ <coughs> อันนี้ก็ขยายคลองไส้ไก่ เป็น3เท่านะครับเพื่อจะนำดินขึ้นมาที่โคกที่จะทำเป็นบ้านนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็คือหลุมหนองคกเดิมแล้วก็ขยายบ่อให้ใหญ่
ที่เขาเอาดินดำใส่ให้ ดินเขามีดอกบัวทุกอัน
ดินดำใส่ไปเพื่อจะปลูก
โอ้ยขุดนิดเดียวมีน้ำหมดเลยดูที่นี่
ไม้น้ำปลูกบัว โอ้ยนี่ครับ ขยายเป็น3อันนี้ขยายใหญ่ขึ้น
เนี่ย ทีมแมคโครทีมเราขุดสวยไหมคะ
สะใจเลยครับ ที่เห็นท่อสีฟ้าๆโผล่มาเนี่ยครับคือ
บาดาลเก่าค่ะ
เป็นบ่อบาดาลเก่านะครับแล้วก็มีปั๊ม submerse <coughs> มีปั๊ม submerse อยู่ ฝังอยู่นะครับยังไม่ได้เอาออกก็คือถ้าต่อไฟก็ ใช้ได้เลยครับ โอ้โห วันนี้ก็ปรับกันทั้งวันแล้วครับเพราะว่าขุดดินออกมาเยอะเลยขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้พอแน่นอน
สนามมอเตอร์คอร์ส
<laughs> สะใจครับ
นี่ภูเขาของหนูแล้ว
ดูจากยอดมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวสูงมากครับ เหลือนิดเดียวครับ
นี่
ตรงนี้จะเป็นชั้นหิน
นี่เป็นหินทั้งผืนเลยค่ะไม่สามารถกระเทาะได้
เยอะมากครับ ขุดลงไม่ได้แต่แล้วว่าจะทำเป็นบ่อใหญ่กว่านี้ก็ ไม่ได้ครับ ขุดไปได้น่าจะเมตรนิดๆครับเจอหิน ก็เลย
ตรงนี้แดงก็เป็นหินหมดเลยนะคะเป็นหินเล็กๆ
เอาแค่นี้พอ ครับ เราก็ปรับไปตาม สภาพ
คันนั้นก็จะกว้างรถขับได้หมดเลย
พื้นที่ ที่ดิน หรือปรับตามสภาพของ ดินที่อยู่ข้างล่างครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นทางขึ้นลงตรงนี้นะครับ <coughs> ก็คือ สามารถเอารถขึ้นลงได้ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวจะเกลี่ย slope นะแล้วก็รถขับลงไปได้
ใช้รถวิ่ง ขึ้นวิ่งลงได้ครับเพราะว่า คนแก่ครับเราก็ต้องใช้รถใช้เครื่องทุ่นแรงครับจะเดินทั่วแปลงก็ไม่ไหว
เดินมากก็ไม่ไหว ซื้อรถรับเก่าๆ ขับรอบสวน
นี่ก็บ่อรูปหัวใจที่เราขุดไปเรียบร้อยตั้งแต่ รอบแรก นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็ทำเป็น คือคันเนี่ยเราทำคันใหญ่ล้อมรอบรถวิ่งได้วนรอบสบาย อันนี้ก็เป็นทาง ลาด เพื่อจะเอารถลงจะไปขึ้นเนินโคกตรงกลาง ประมาณนี้ครับ ก็คือเน้นสัญจรที่สะดวกครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับการสัญจรในแปลง เราต้อง <coughs> เน้นความสะดวกนะครับ เราจะมานะเดินตลอดไม่ไหวครับ เก็บแรงไว้ครับ บางทีเราขนปุ๋ยขนต้นไม้ แล้วก็ขนอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเราใช้รถก็สะดวกครับ เราเก็บแรงไว้ <coughs> ทำอย่างอื่นครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่า น้องขับแมคโครเขามีความตั้งใจมากครับ ไม่เคยเห็นแมคโครลงงานตี 5เพิ่งเคยเห็นชุดนี้แล้วครับ <coughs> แล้วก็อุปกรณ์พร้อม เห็นไหมครับกระบวยก็คือที่ตักดินของรถแมคโครเปลี่ยนเป็น <coughs> เขาเรียกเปลี่ยนเป็นแบบ หน้ากว้างครับ เหมาะสำหรับในการเกลี่ยดิน ปกติเราจะเห็นกระบวยที่มีฟันนะทั่วๆไป อันนี้ก็ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานก็ เปลี่ยนกระบวย ก็ มีขั้นตอนในการเปลี่ยนถ้า คนที่เปลี่ยนกระบวยหรือคนขับแล้วก็มีเด็กออยเลอร์ เด็กดูแลรถช่วยกัน ชุดนี้มี3คน เปลี่ยนแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณสัก <coughs> 15 นาทีประมาณนี้โดยเฉลี่ย แล้วการทำงานจะเร็วขึ้นเยอะ กระบวยที่ถอดวางนู่นครับตรงนู้น ก็ส่วนพื้นนี่เราจะให้เรียบกริบเลยก็ อาจจะต้องมีรถไถมาปรับอีกทีครับ อันนี้เราก็เกลี่ยคร่าวๆไปก่อน โอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเฟซ อัปเดตเรื่อยๆครับ จอยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ โดมจอย มะเฟื่อง673ครับผม